ยังไหวชูมือยังไหวชูมือ ไปตลอด safety ครับภาษาไปต่อครับยาวนะครับ เจ้าเจ้า อาสลอกครับพนักงานเบรกให้หน่อยรอบนี้แล้ว อย่าดูจ่ายาเบรกให้ด้วยเบรกให้ด้วย
โอเคครับเราเยอะๆเยอะ ยกแล้ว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 จับไปแล้ว